สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีนอบางโปนกรุบกรุบคเนียครับ พามาดูรถครบสัญญาเช่านะรถมือสองรถสภาพดีอีกที่หนึ่งครับ มีรถมากมายกว่า สองพัน คันครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ หารถเอาไปใช้งานเอาไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพครับ ถ้าสนใจรถรุ่นไหน ต้องการข้อมูลรถรุ่นไหนก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไล่ดูเป็นรุ่นเป็นคันไปนะครับถ้าสนใจคันไหนก็แจ้งเข้ามาได้ครับเดี๋ยวพาไปดูครับ มีให้เลือกหลากหลายรันหลากหลายรุ่นนะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ก็มีครับปี สองพันยี่สิบสอง นะ สภาพสวยๆมีอยู่สีเทาครับ วันเทานี่แหละมีค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ Honda Civic ตัว เอฟ ซี สีขาว สวยๆเนียนๆนี่ก็สีขาว ใหม่ๆครับ สวยๆเลยเผื่อใครหาอยู่นะรถรุ่นนี้ แฟนพันธุ์แท้ Honda ต้องจัดครับ Corolla Altis Hybrid สีฟ้าๆเนี่ยมีหลายคันเลย ภาพสวยๆ Civic จอดข้างๆกันเลยครับ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ครับ สภาพสวยๆรถพร้อมส่งมอบได้เลยครับ จ่ายตังค์รับรถได้เลยครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องเสียเวลา รถมีการตรวจสอบคุณภาพมาเรียบร้อยนะครับ มีการตรวจสอบตรวจเช็คมาผ่านจากมาตรฐานของ Toyota Sure มากกว่า สองร้อย จุดครับ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid มีอยู่หลายสีครับนะสีนี้คือ เห็นเยอะครับเห็นหลายคันมากนะ สีสวยด้วยครับสีคันนี้ สีออกสีเทาๆเขียวๆหน่อย เพื่อนๆหาอยู่นะ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid พามาดู ซี อาร์ วี คันนี้ครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี เอส นะครับ โฟร์ wheel นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ประมาณ แสนหนึ่งหมื่น โลครับ ราคาค่าตัวประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าใบเทา เผื่อพี่ๆเพื่อนๆสนใจครับซื้อสดก็ได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ตัว ซี อาร์ วี ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อครับ รถสีเทารถสวยครับนะยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้ทำ detailing นะ แต่ว่ารถเก็บงานเก็บรายละเอียดมาหมดแล้วนะ ยางใหม่นะ ยางใหม่ล้อแม็กไม่เบียด ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ใครหาอยู่นะ ตัว ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่คูณสี่ All Wheel Drive เกียร์ ออโต้อยู่แล้วครับเป็นรถ
ห้าสี่เก้า
เอส ยู วีครับ
เก้าหกนะครับติดต่อเซลล์
<laughs> Civic เอฟ ซี ครับ นี่ครับ สภาพสวยๆ สีขาว Vios หนึ่งจุดห้า จี หนึ่งจุดห้า อี ครับ Soluna Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เผื่อพี่ๆเพื่อนๆหาอยู่นะ รถเก๋งขนาดเล็ก B segment รถซีดาน ครับ เอาไปใช้งานเอาไปทำมาหากินได้ครับ Honda Civic ตัว เอฟ ซี สีดำ มีอยู่หลายสีครับ สีขาว สีดำ สีบอล สีเทาครับ สนใจก็มาดูด้วยตัวเองครับ มาเลือกด้วยตัวเองได้นะ มีหลายคัน เจ้า Honda บี อาร์ วี ครับ Honda บี อาร์ วี มีหลายคันเลยครับ เผื่อใครหารถทรงนี้นะครับ รถทรงคล้ายๆ มินิ เอ็ม พี วี ครับนะ ข้างหลังก็จะกว้างๆหน่อย นั่งสบาย แต่รูปทรงรถอาจจะแปลกๆหน่อย เผื่อใครสนใจเผื่อใครหาอยู่ บี อาร์ วี ครับ มีหลายสี Mitsubishi Pajero Sport ครับ มีทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หาแบบไหนอยู่ชอบรุ่นไหนนะครับ นัดหมายมาดูมาเลือกนะครับ มีสีขาวมุกครับ สีดำนะ สีเทาครับ มีอยู่หลายคันหลายสี ถ้าชอบก็มาเลือกมาดูก่อนนะครับ มีอยู่หลายที่ครับ จอดอยู่หลายที่นะ แต่รุ่นนี้นะครับ มีให้เลือกอยู่โกดังที่กมเก้าก็มี ที่กาญจนาก็มี ที่ศรีนครินทร์ก็มีครับ ชอบแบบไหนชอบรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ครับ Hyundai เอช วัน ครับ ตัวดีลักซ์ครับ เรามีอยู่ประมาณ แปดเก้า คัน มีตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ หลายคันก็หลายราคาครับ โดยประมาณก็รถผู้บริหารรถประจำตำแหน่งนะ รถครบสัญญาเช่า เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะ Hyundai เอช วัน ตัวดีลักซ์ครับ เปิดได้อยู่นะ ข้างในเบาะเป็นสีเบจนะ รถไม่ช้ำนะ รถสภาพสวยเลยอะเอาไปใช้งานต่อครับ สภาพสวยๆ Hyundai เอช วัน ตัวดีลักซ์ปี สองพันสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะ มีหลายคัน แปดเก้าคันนะ ก็เผื่อพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็มาดูได้ครับนะ มาเลือกมาดูก่อน มีหลายคัน มีจอดหลายที่ครับ ก็จะพยายามเลือกคันที่เลขไมล์น้อยสภาพดีให้ก่อน รถครบสัญญาเช่า รถประจำตำแหน่ง รถมือสอง นี่นะ จริงปกติประตูเขาเป็นไฟฟ้านะ คันนี้เขาไม่ได้ล็อกประตู โดยประมาณนะข้างใน พามาชมคร่าวๆเบื้องต้นก่อน ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวมาเบิกกุญแจให้ดู ลองสตาร์ทลองขับดู ครับมีให้เลือกมากมายหลายคัน สำหรับท่านที่หารถมือสองหารถเลขไมล์น้อยสภาพดี ครับมีให้เลือกหลายร้อยคันครับ ฮุนได เอช วัน ตัวดีลักซ์สีน้ำตาลไหมสีเทา ครับฝากไว้ด้วยครับฝากไว้เป็น choice เป็นตัวเลือกในการประกอบการพิจารณา Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ครับ มีอยู่หลายคันด้วยกัน ค่าตัวไม่ได้แรงมาก เลขไมล์ก็มีมากบ้างน้อยบ้างปนๆกันครับ มีมากบ้างน้อยบ้างปนๆกันสลับสลับกันครับ มีอยู่หลายคันสำหรับรุ่น Honda Civic นะครับ